สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนๆ Mega Bonsai วันนี้มาพบกันเรื่อง การแปะ นะผมใช้คำว่าแปะนะ <laughs> แปะแล้วก็เอาลวดพันแปะกิ่งต้นตะโกถ้าเกิดตำแหน่งมันออกมาให้เราไม่ตรง วิธีแก้ปัญหาก็คือต้องแปะเอา ต้นนี้นี่นานมากแล้วเคยทำคลิปตั้งแต่สมัยแกะซากจนทุกวันนี้ซากเซิร์กผุไปหมดแล้ว นะครับก็สร้างไม่ค่อยถูกใจนะครับผมไม่ค่อยถูกใจแล้วก็ จังหวะอะไรต่างๆมันก็ตะโกเนี่ยคือสร้างยากจังหวะต่างๆมันออกมาให้เราได้ยาก พอเราใช้ความรู้เก่าๆนะครับพอเราใช้ความรู้เก่าๆเนี่ยเอามาทำเนี่ยมันไปไม่ได้ไงพอไปไม่ได้ปุ๊บไม้มันก็ไม่จบถึงจบมันก็จบไม่สวยประมาณนั้นน่ะ นะพอเราเริ่มได้ความรู้ใหม่ๆเกิดขึ้นมาเนี่ย เราก็ต้องรีบคว้าเอามาทำนะอย่างเช่นตำแหน่งกิ่งหน้าเนี่ย นะครับต้อง จับจังหวะไว้เลยซ้ายขวาแล้วก็ปลาย แล้วก็รอขนาดแล้วค่อยมาทดแล้วค่อยมาทำอะไรกันอีกทีหนึ่ง เนี่ยพอเรารู้แล้วต้องทำแบบเนี้ย นี่ก็ยอดยาวขึ้นไปใช่ไหมครับมีแขนงสองอันเนี่ยเราต้องจับใช้เลย นะจะมัวเขียงแล้วเราแตกสองเนี่ยโอ้โหตะโกนี่ไม่ต้องพูดถึง นะครับแล้วก็นี่ก็เขียงไปตั้งหลายรอบไปเนี่ยเขียงอีกแล้วเนี่ย ครับคือยังจับจังหวะไม่ได้นะครับเพิ่งจะมาจับจังหวะได้ นะครับแล้วก็ เรื่องที่ผมจะคุยให้กับเพื่อนๆฟังนะครับก็เกี่ยวกับเรื่องของการแปะ กิ่งต้นโพ ไม่ใช่ แปะกิ่งต้นตะโก นะครับก็ คือดึง กิ่งนี้ออกมาเลยเอามาแปะ แต่ตอนนี้ก็เชื่อว่าติดแล้วเพราะว่า ลำกิ่งตรงเนี้ย นะครับเขาใหญ่กว่าตรงนี้ พอลำกิ่งตรงนี้ใหญ่กว่าตรงนี้ก็แสดงว่าเขาดึงน้ำเลี้ยงจากลำกิ่งใหญ่ นั่นก็หมายความว่า แปะต้นตะโกก็สำเร็จเช่นเดียวกัน วันนี้ก็ดัดแทบไม่ขึ้น นะครับดัดแทบไม่ขึ้นนะกิ่งเนี้ย ดัดชูแบบ แข็งมากเลยขนาดใช้ลวดเส้นใหญ่นะ ดันขึ้นไม่แทบไม่ไหวเลยได้มาได้นิดเดียวเองได้องศานิดเดียวเอง นะครับทำแขนงรอไว้ นะครับเตรียม ซ้ายขวารอไว้ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นเรื่องของการ เร่งขนาดของกิ่งหลัก แขนงหลัง นะครับส่วนอันนี้เป็นกิ่งหลัก กิ่งนี้เป็นทำเป็นกิ่งหลักที่จะสร้างแขนงหน้า แล้วก็จะทำปลายยอดจบ ถ้ามีตำแหน่งงอกให้มาต้องรีบคว้าไว้ นะครับต้องรีบคว้าไว้เลยนะจะมัวเลี้ยงลำใหญ่แล้วก็มาเขียง เรียบร้อยนะครับสำหรับต้นตะโก นะต้องใช้เทคนิคซะหน่อยหนึ่งถ้าไม่ใช้เทคนิคนะไม่ต้องจบกันละนะสำหรับตะโกนะครับก็เอามาเล่าให้กับเพื่อนๆฟัง เล็กๆน้อยๆนะครับเกี่ยวกับตะโก ว่าถ้ามันไม่งอกเราก็ต้องใช้วิธีการทาบกิ่ง ได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะครับอ้อกระดิ่งอีกหน่อยก็ดีแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ